พี่หมอก็แทงมาพี่เตะมา
เออ นะ
เจอกูเปลี่ยนตัว
นอนหนึ่ง ไปยอ ปสอ
ไปเตะมาดูสอ
มึงได้ยินบ่นี่ ประกัน
ผมตีไม่ได้ยิน
เนี่ย นี่ สวัสดีสวัสดี เดี๋ยวสอยอที่จัดการแล้ว
ทำไมเนี่ย
Arena of Valor. Prepare to engage.
ผู้ใดไปถึง
เดินป้าบอกของป้าก็ยังมันอยู่เนี่ยจีหอ
ไอ้หมอกไปถึง ไปถึงกันเบิด สองตัวนี่
มาดู เฮ้ยสองตัวเองนี่สองคนตัว เหี้ย
เฮ้ยกลัวแล้ว
มาหนีแจ็ค นี่จะปวดกัน นี่จะปวดกันเลย กลับบ้านเลย
ไหม เฮ้ย แจ็คแม่แจ็คแม่
ถึงมันสวยตอนนั้น โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วสักหน่อยดิโดนแล้วโดนแล้วโอ้ผัวสวยเมียสวยผัว เอาเลยดีโดนอยู่
ได้
สลิมมา โดน
First blood.
โอ้โดนสตันสวยแน่ โอ้ย
An ally has been defeated.
โอ้ยขอบคุณป้าวะ
โอ้โหครับ
An enemy has been defeated.
เอาสวยเราที่มา ที่หมอ ที่หมอ
An enemy has been defeated.
สวย
อย่างจริงเลยนะ
ที่หมอ ที่หมอเกิดภาษาเซเว่นปะ
เบิ่งเนี่ยผมก็ไปกลางเบิดเลย เบิ่งก่อนนะ
ไปยืนเล่นเลยไปยืนเล่นเลยมาที่ไหน
มีไปใส่ หัวแหลมหัวแหลม ดึง
สลิมเลยสลิมนะ
หนีไปใส่หนีไปใส่ บายดึงก็ดึงไม่ถือเอาสีหมวกก็แม่ จานสลิมเนี่ย สลิมอ่ะไปใส่สลิม เอาสลิมเรื่องเดียวดิเดี๋ยวสลิมซื้อดิ
An enemy has been defeated.
เอามาเตะได้ยิงยังไงวะมาเตะได้ยิงยังไง
An ally has been defeated.
เออขาดสลิมเลยเนี่ย
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวนั่นนะ
An ally has been defeated.
ดึงไหม
You have been defeated.
มาไม่ตะนอน
รู้ยังมาแย่งบับกูอยู่กูมีมันนะแม่
โดนโดนโดนตะนอนโดน โดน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 
โอ้ยเน็ตมา
อืม
ย้อน โอ้ เดี๋ยวนี้พอดีผมมา
นี่เป็นเรียนหลายวะ
ไปเดียวไหม ไปแล้วไหม ดึงมันออกมาดูสลิมโลไปลวงมัน
An enemy has been defeated.
เฮ้ย ตอนตีป้อมไปตะนอนเจอย่านยิบ
Ultimate.
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เย่เจ้าบาทดู
นี่เจอดึง
สวยสวยสวย
An enemy has been defeated.
โดนดึงมา โดน
โอ้
An ally has been defeated.
ตัวนอนมาแม่
พี่นอน
เพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าโต๊ะอย่าเพิ่งไป
ลอย
An ally has been defeated.
โอ้ ย
An enemy has been defeated.
เรียบร้อย พี่นอน
เอาตะนอนได้แจกอีก
Enemy ultimate.
เดี๋ยวเราเบิ่งอีห่านี่ออกเวียด
สยันขึ้นมาแล้วสยันขึ้นมาแล้วสยันเปลี่ยนดิ เปลี่ยนดิยันหลังมึงอ่ะ
ตัวย่อยาไปเฮ็ดน้อง ตัวย่อยาไปเฮ็ดน้อง
Onslaught.
โอ้ยรังแกน้องอีก กำลังไป มาดูเต็งเกียวดิ มาดู
พี่นอนกูไปยืนเล่นพี่นอน ต้องไป น้ำข้าเจ้า
ว่าถิ่มกันอีหลีอ่ะ
เอาไว้ไหมม็อก โดน
ไป
โดนแล้ว
An enemy has been defeated.
โดนแล้วจะไปใส่สลิมจะไปใส่
Your tower has been destroyed.
โอ้โถ โดนไปอีก โดน สองนัดละเกี้ยวเอ้ย
เอาป้อมเอาป้อมเอาป้อม กูบ่ได้ยังไงอีนี่มาวะ
มาสีหมอกเอ้ย
อืม
An enemy has been defeated.
ไปก่อนไปก่อน พี่นอนไปป้อมมันไปกลาง
เอาดูเอาสีหมอก สีหมอกเอาสลิมเห็นมาวันดู
พี่นอนไปกลางนี่
ไปจงมือขาที่หลัง หาเมียนก่อน
เฮ้ยพี่ซอยพี่นอนเนี่ย
แจกดิ
Bloodbath.
เอาเลยตอนนอนเออสีหมอกโอ้โดดวะ
You have been defeated. Enemy double kill.
โอ้ บ่ได้เอาวะ บักนี้ไหม
An ally has been defeated.
บักนี้ ไหม ปั๊ม
Your team has destroyed a tower.
เงินบ่ ว่าโอ้ยอยากเจอกู
ล้างไหม สีหมอกเขาไปล้างเราสลิปไปอีก เห็นว่านี่ว่ามันโผล่เขาเลยเขาดันกีบไปเลย
An ally has been defeated.
ตายตอนนอนเลย ตัวมึงกลางก่อน
มาเลยมาให้เขาเลย
ตอนมัน
เขาก็อยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงเขาก็
เอาพี่ถอยลงมาต่ำๆนี่ ไปเลย
Your tower has been destroyed.
โอ้แม่งไอ้ความแตกเลยอ่ะ เดี๋ยว
Your team has destroyed a tower.
เห็นทัว
เอาเลยพอเมียก่อนเลย เอาอีหยาบโหล
มาแม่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 
คือผม สลิมไปใส่
Legendary. An enemy has been defeated.
โอ้แจ็ค เหี้ยโดนขังเลย
Shut down.
เอาเห็นได้นอน นอนสตันไว้นอนสตันไว้
An ally has been defeated.
ดูดไว้สีบอกสตันดูดไว้ แย่ของโลกอะ
Kill.
โอ้โดดไกล
โอ้ย
ดูเดี๋ยวกูตายแล้วกันมู
ต้องตีไหมต้องตีไหม
เดี๋ยว
เอ้ย โอ้ยเอ้ย
Onslaught.
เอ้ยโดด
อุ้ยตาดีสุดสีตาดีสุดสี
ได้เปรียบแล้วซูซีงเด้
ผมไม่ผมนะ
ย่อยเยอะบาดกันนะ อี โดนยิงหยาบแล้ว
An
ต่อถอยก่อน
หยาบแมนแห้งดีดิ
ally has been defeated.
โอ้ยมันพามเนาะ ออกกอเวทนะ แต่นี้มาป่ะ มายิงแสบๆรถสิหมอกตายมาปอด ปวดเด้อตัว มาต่อตีโอ้ย ต่อตีเขา เอาไหมต่อเขาเปิดไหม ต่อยน้องไหมต่อยไหมต่อ
Been defeated.
ตัว
วันเนาะ
หยาบหยาบ
หยาบหยาบเด็ดแล้ว
Enemy double kill.
โอ้สลิมแม่งสตันไป
Enemy triple kill.
เฮ้ยหยาบเป็นงานว่ะ
Bloodbath.
อายุนี่ข่าวสิเป็นปี
Shut down.
นี่แหละ โอ้ยนอนถึงนาที เดี๋ยวนี้ก็
จังเสีย
Has been defeated.
สินอน นอนยิงแม่
You have been defeated.
สวย โอ้ยมาแม่มาแม่มาแม่
Your tower has been destroyed.
แม่ หมอ
Enemy onslaught.
โอ้ยก็เดียว โอ้ ซื้อเป็นอีกหน่อยเดียวตรงนี้มัน ก็แม่
ถือว่า
สิร้อนใส่ลูกน้องแม่
สวย จ้าจ้าขาเมียนก่อน
Enemy bloodbath.
โอ้บ่ซื้อมาตายอีกอ่ะ
Your tower has been destroyed.
ขอแม่จ้า
เรียบร้อย
Enemy double kill.
อ่ะ อืม
An enemy has been defeated.
หัวได้อีกแล้วเหรอ
An ally has been defeated.
เดี๋ยว มึงกระโดดนี่ บ่ออกดอกเสือนี่ โล จัดการเงียบ
Your tower has been destroyed.
เว้ย จะมาสิล่วงเดียว
สวยอืม จัดการเพื่อนก่อนนี่ จะปั่นไปแห้งซะเหลือเกิน
เอ้ยโยนไปผู้เดียวเด้อเดี๋ยวอยาก
มาดึงก็แล้วพี่บอก
The hunger is real.
แน่
Enemy
แม่งระวังกันเลย
An enemy has been defeated.
อุ้ยบ่ต้องตีก็บ่ได้บ่เพิ่ง
Enemy double kill.
อยู่ได้ปะมองมองมองถอยก่อน
Enemy triple kill.
เอาอีหยาบก่อนมอง โดนนี่ครับโดน
เรียบร้อย
Enemy ultimate. Enemy quad kill. Your tower has been destroyed.
ก็นานตาย ครับ
อืม
บ่ขายีมันบ่ขายี
Aced.
คือว่ามึงเลี้ยงงูหยังเนี่ย เกี่ยวทางกับผู้หญิง
เดี๋ยว
โดนสู้โดน
เขาเนี่ย
สู้โดน สู้โดนโดนสู้โดนนะ ว่าขาสีว่าโซ่มันทาง ดาแต่มึงโดน
Jamban Injochona Vona.
ยังบางอาจ โดน
You have been defeated.
โอ้ยตีไปจับซอยแม่ติซอยแม่ติ
An enemy has been defeated.
ซอยแม่ติ ตายชัดเลยวะ ผมบ่ได้อีกผู้ใดว่า
Enemy onslaught.
อยู่ไส อยู่ไสอีกอีหยาบอ่ะ มึงอยู่ไส
Shut down.
บ่รอดดอก เย็นเองเย็นเอง
An enemy has been defeated.
เขาบอกนะ
เออไปตามป้อม
Enemy double kill.
เดี๋ยว
นี่มา
Double kill.
เนี่ย
เดี๋ยว
ตอนนั้นป้อมดิ
Your team has destroyed a tower.
ไอ้ที่ออกดูเดือดอยู่
อะไร
เกิดไปเกิดไป
Your team has destroyed a tower.
ถอยวันเด้อวะพวก
แล้วไปแล้ว
แมวมึงเลี้ยงงูเขียวตี ต่อถอยต่อ ขอฝากหน่อยเด้อโอ้ย มาว่าไง
ไม่สามารถ
สลิม นอนนอนนอนโดนสลิม
An ally has been defeated.
พี่หมอซอยก่อนพี่หมอซอยก่อน
กลางมากลาง
พี่นอนตายแล้วเจ็บเจ็บ
The hunger is real.
ต้องการดึงไปแล้วดิเออ มันแต่มันไม่ความรู้สึกเลย
อือเดี๋ยวไหม
ไอ้เกี่ยวมันจอบได้สิสัตว์ได้ไหมวะ โดนมึงแลนไปใส่โอ้ดูดก่อนวะพี่เงาะ
An ally has been defeated.
เฮ้ย
Your team has destroyed a tower.
หยาบอีกแล้วแม่มึงนี่
เดี๋ยวอยู่
An ally has been defeated.
เรียบร้อย
เอ้ยหยาบที่หานี่
โอ้เหรอครับ
Enemy double kill.
เอาเอาตายเรื่อง
An enemy has been defeated.
แล้วเจ้า หาวแล้ว
เอาขึ้นแม่ชื่อหมอกนี่
มีคลิปเดียวนี่ เมียดกับเมียด
ปอมบนปอมบนปอมล่างได้ยังนี่ปอมล่างได้ยังนี่
อ่ะเลยนี่
Triple kill.
เอ้ยไอ้เกมพลิกนี่ไม่พลิกนี่
เอาแล้วเอา
พี่ นอนบอกพี่นอน
Your team has destroyed a tower.
นี่ลูกพี่บอกก่อนนะ น้องสยอมบอกก่อน
ความล้างแตกอ่ะ
ตอบไง
ป้าก็ได้คิวเดียวอ่ะ
เดียวกัน
มาดูสายย้อย
สยอพี่สอ ล้มกุ้มกันนี่ สะดอน
Retreat!
บึ้ม
มักอยู่คนเดียวเจ้า เดี๋ยวเราโดนเขาลวง
อยู่แล้วอยู่แล้ว
ถอยก่อนแล้ววะ อยากมึงมากูนี่อยากโดนแล้วกูนี่ มาโดนแล้วกูนี่
Onslaught.
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
An ally has been defeated.
อุ้ยได้เมียว่ะ
An enemy has been defeated.
เจอกูดิ
An ally has been defeated.
เจอกูดิเจ๊แก้วเจอกูดิ นอนสวยแจ็คแจ็คแจ็ค
An ally has been defeated.
โลโล
ไหนวะล่ะ
ตายเลยไหม
You have been defeated.
เฮ้ยบ่มีหยังมีหยัง
Enemy double kill.
ป้อมอยู่อันกินอยู่สูงอยู่
ยาววะ
โอ้ดี ดีป้อมบนพร้อมเลยนี่
คุณสิบยา
ดีป้อมบน
วยาวๆไป
เป็นตอนนี้ค่อยกับพี่
Your team has destroyed a tower.
เดินโดน ที่ห้อง โดน
ของ นี่สนะเนาะจีบเขาอยู่สูงกว่าไหม
397
ระวังกลางเลย
เอา
อันนี้
มาล้มกันก่อน
อันนี้ตัวที่น่าเล่นแล้วเนี่ย
ตึงมันตึง
โอเคว่าถือว่า
เออมันเที่ยว
แจ๊กแจ๊ก
Enemy onslaught.
โอ้ย สวยสวย
เรียบร้อยโดนทิ้งแล้ว
An ally has been defeated. Enemy double kill.
เฮ้ยเพียงมาได้ดอกเพียง
โลโลโลหลอนไปก่อนโล้
อู ยดอกเดียว
Enemy triple kill.
ต่อยอ
ไอ้กำลังไอ้กำลังอ่ะ เฮ้ย3-1อ่ะ3-1อ่ะเฮ้ยครับเราถึงกับกลับฐานเลยอ่ะ เราก็กลับฐานเราตีพ่อแม่ต่อ ต่อแม่ ต่อ อู้ยอีกเดียว
โอ้โอ้สอ
เอ้า
เจ็บแตกวะ
ต่อยอ
An ally has been defeated.
กูบอกว่าไม่ ได้เกิดขั้นมาตัวนี้
เจ็บแตกอ่ะ
โอ้ภาษาแจ็คเนาะ ตีตีควายเนาะ
ไปไหนเนาะมันเป็นยังไง
เอาไปนอน เมียมันถอยมันโอ้ดึงถอยอีกแล้วโอ้ยมีโอกาสได้ตายเลยกู
Enemy ultimate.
หยาบหยาบ
เรื่องนี้ก็
บอกดึงมันมาดู คิวคนนี้
Your tower has been destroyed.
เสียงเขียวมันเคลียร์คลิปมาแล้ววะ
คลิปกูนี่ ไปยิงเบ็ดมาดู
อย่าพึ่งอย่าพึ่งเคลียร์คลิปก่อน
เฮ้ยมาเช็คคลิปบนเช็คคลิปบน
เขียวมันเคลียร์คลิปบนไว้เบิดแต่ว่าข้างล่างไป เฮ้ยเออสิบอก
มาทั้งหมด
มันคลิปเขา
น้ำเกมแบบนั้นจ้า
โอ้โห
นอนนอนนอนถอย
An enemy has been defeated.
บอกกับลูกน้องเลยมัน ถอยถอยโดนอีกแล้วถอย โดนสนิมเลี้ยงแก้วว่าตะนอนลวงถอย เติมมา
Enemy legendary. Shut down.
อื้อแหลกแม่ง
Shut down.
หนีไปใส่
อ้าวคุณนี้มาได้
ลิ้มเนี่ย สลิมเนี่ย เรียบร้อยบอล
มาหนีดูมาหนีดูมาหนีดู
Double kill.
ดันล่างดันล่างดันล่าง
ไปเลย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 
ไปเลยไปเลยสอง
มีแบทแมท
ไอ้ความแตกความแตกแตกนะแตกนะ
ชนะแล้วชนะแล้วชนะแล้ว
กัดกันไว้ครับ อีบอกแล้วยี่เรียกงูเขียว
เรียกว่าตัว มาเลย ยก พี่บอกกันพี่บอกกันพี่บอกกัน
The hunger is real.
เฮ้ย
ชนะมั้ง
ผมไม่ได้เล่า
เอา เรียบร้อย
ตายที่
Victory!
ตัดสี่ตัดสี่
หน้าเขาเปิดด้วย